สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่โทมัส ชวนทุกคนมากินขาหมูกับแม่โทมัส วันนี้แม่โทมัสไปซื้อขาหมูมา เราก็จะกินขาหมูกัน ขาหมูกับไก่ แม่โทมัสไม่ได้ทำนะทุกคน ซื้อมาสำเร็จ เหลืออีกขาหนึ่งแม่โทมัสจะเอาแช่ช่องฟรีซไว้กินวันหลัง แม่โทมัสไม่สบาย หายแล้วแม่โทมัสก็เลยอยากจะกินนะทุกคน ขาหมูเยอรมัน ตอนนี้แม่โทมัส จะชวนทุกคนมากินขาหมูของแม่โทมัส แม่โทมัสได้เนี่ยทุกคน ขาหมูเยอรมัน แม่โทมัสซื้อมาขาหมูอบ นะ แล้วก็ไก่อบครึ่งตัว ขาหมูหนึ่งขาเดี๋ยวมากินกันนะทุกคน กินกับแม่โทมัสนะทุกคนนะ เดี๋ยวแม่โทมัสยกไปกินที่ห้องรับแขกกินกับแม่โทมัส กินกันค่ะ ขาหมูเยอรมัน นี้ก็คือขาหมูนะทุกคน เรามากินขาหมูกัน ไก่อบค่ะทุกคน แม่โทมัสอยากกินนะทุกคนแม่ไม่แม่โทมัสไม่สบายแล้วก็ หายป่วยแม่โทมัสก็อยากจะกิน กินกันนะ ร่างกายก็ต้องการนะทุกคนนะโปรตีน เนื้อ ลงไม้ลงมือกินกันกับแม่โทมัสอ่ะ มาทุกคน กินกับแม่โทมัส ไก่อบ ไม่มีข้าวเหนียวส้มตำนะทุกคน กินเพียวๆสลัดก็ไม่มี ก็กินกับส้มนะทุกคนน้ำส้ม ขาหมู ขาหมูเยอรมันนะแม่โทมัสให้ดู ถูกนะทุกคนนะ ขาหนึ่งมันเท่าไหร่เอง ถ้าเราซื้อมาก็มาอบได้แต่ทีนี้ว่ามันต้องมา เครื่องอบเรามันก็จะ เลอะนะทุกคนต้องมาขัดมาล้างอีกเนี่ยเรากินแค่เนี้ย อร่อยทุกคน ไก่อบ แม่โทมัส ขอตัวกินนะทุกคนนะ พ่อโทมัสเขา เขาไม่ยอมมานั่งใกล้ๆแม่โทมัสกิน เขาแบบ ชุดทำงานนะทุกคนชุด วันนี้ไป ขนฟืนนะทุกคนนะเข้ามาเก็บไว้ก็เลย กินอาหารที่นี่หน่อย โอเคนะทุกคน เดี๋ยวแม่โทมัสขอตัวกินก่อน เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าแม่โทมัสนะคะคลิปนี้ มาสั้นๆเบาๆดู ไม่ยาวทุกคนขอบคุณหน้าที่รับชมบ๊ายบายค่ะ